ผมชื่อนายวสันต์สุขย้อยครับ เป็นครูแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพพรหมคีรีครับสำหรับเมื่อปิดภาคเรียนที่ผ่านมาก็ได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการนะครับ ที่ร้านพรบุพการอิเล็กทริก ตำบลโพธิ์เสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับที่ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ได้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการติดตั้งระบบไฟฟ้าครับ ติดตั้งระบบแอร์แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดครับ ก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานเพื่อนำมาสอนนักเรียนนักศึกษาในห้องเรียนครับ โดยมีเทคนิคกระบวนการต่างๆ ที่ได้นำมาฝึกสอน วิชาชีพของนักเรียนให้มีคุณภาพมากขึ้น และก็เอามาต่อยอดวิชาชีพนะครับสำหรับงานต่างๆที่ผมได้ปฏิบัติงานได้ออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ก็เป็นผลดีกับสถานศึกษาเป็นผลดีกับองค์กรครับ และก็มีข้อมูลมีภาพรายละเอียดที่ผมจะนำเสนอหลังจากคลิปแนะนำตัวขอบคุณครับ